สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้มาตามสัญญานะครับ ว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็ เริ่มแรกเลยครับ ผมได้ออกจากโรงพยาบาล จิตเวช นะครับ จิตเวชขอนแก่น ตั้งแต่เมื่อวานตอนเก้าโมงเช้า ก็กักตัวครบสิบสี่วันเรียบร้อยครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ผมไม่มีอาการ ไม่มีอาการอะไรเลย ตั้งแต่วันที่รู้ว่าติดเชื้อ จนถึงวันที่ครบกำหนด สิบสี่วันนะครับ ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ถ้าย้อนกลับไปที่เคยเล่าให้ฟังก็คือว่า ผมได้ตรวจเลือดสองครั้งนะครับ เป็นผลปกตินะครับ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอด เอ็กซเรย์ปอดก็เป็นผลปกติ แล้วก็คุณหมอให้ฟิล์ม เอ็กซเรย์ใส่ซีดีให้กลับบ้านมาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อุณหภูมิ ร่างกายอุณหภูมิที่เกี่ยวกับวัดไข้เนี่ยครับ ก็ปกติเลยทุกๆวันนะครับ ความดันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีนะครับ ทุกๆวัน ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะเข้ามาตรวจวันละสามรอบนะครับ ก็คือเช้าแล้วก็กลางวันตอนเที่ยงเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นนะครับ ในระหว่างที่ตรวจแต่ละรอบเนี่ย ก็จะมีคุณหมอคอยซักถามอาการตลอดว่า เราเป็นยังไงบ้าง อาการวันนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> เพื่อเก็บเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ที่โรงพยาบาลเนี่ยดูแลดีมากครับ ดูแลดีมาก ทั้งทั้งโรงพยาบาลศูนย์นะครับ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น แล้วก็โรงพยาบาลจิตเวชที่ผมโดนย้ายมากักตัวนะครับ รู้สึกว่าผมอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยประมาณ สองสาม วัน แล้วก็ย้ายมาที่โรงพยาบาลจิตเวชอีกนะครับ จนจนถึงเมื่อวานนี้ ตอนกลับบ้านมาเนี่ย สิ่งที่ผมได้ก็คือ ใบรับรองแพทย์นะครับ ใบรับรองแพทย์ ผมจะได้มาสองฉบับ ฉบับแรกเนี่ย จะเป็นของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ เป็นใบรับรองแพทย์เพื่อยืนยันว่า <coughs> ผม รักษาหายแล้วนะครับ แล้วก็ได้กักตัวครบ สิบสี่ วันในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ยืนยันได้เวลาผมจะเดินทาง หรือว่าจะใช้เกี่ยวกับเบิก ชดเชยรายได้เกี่ยวกับประกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปใช้ได้ แล้วก็ อีกใบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่มณีขอบคุณมากครับสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับผมได้จากโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ อันเนี้ยเขาก็จะเขียน โน้ตมาให้ผมด้วยว่าผมไม่มีอาการทางจิตใดๆนะครับ อันเนี้ยคือระหว่างที่กักตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยจะมีหมอเกี่ยวกับสุขภาพจิตเนี่ยเขาเข้ามาถามแล้วก็ให้ทำแบบประเมินนะครับเขาอาจจะกลัวว่าเรา เครียดหรือว่ามีปัญหาทางจิตเพราะว่ามันกักตัวอยู่กับตัวเองนานนะครับสิบสี่วันก็จะมีประเมินสุขภาพทางจิตด้วยแล้วก็ได้ผลออกมาได้ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลจิตเวชด้วยนะครับเท่ากับว่าผมได้ใบรับรองแพทย์สองใบจากโรงพยาบาลศูนย์แล้วก็โรงพยาบาลจิตเวชนะครับ <coughs> ผมไม่ได้เป็นบ้านะครับ ก็มีใบรับรองแพทย์ยืนยันมาแล้ว แล้วสิ่งที่เขาให้มาอีกอันนึง บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลจิตเวชเขาบอกว่าเป็น gift voucher นะครับจริงๆก็ไม่ใช่มันเป็น หน้ากากอนามัยนะครับที่เขาให้กลับบ้านมาด้วย แล้วก็ ข้อมูล การปฏิบัติตัวต่างๆแล้วก็มีพวก คิว อาร์ Code ให้กลับมาสแกนนะครับเอาไว้คุยกับคุณหมอ ถ้าเรามีปัญหาหรืออะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับเราสามารถสแกน add ไลน์คุยกับคุณหมอได้ตลอดเวลานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นคำแนะนำการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยจะได้รู้ว่าสำหรับคนที่หายโควิดแล้วเนี่ยเขาต้องปฏิบัติตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็คือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงอาจอยู่ในโรงพยาบาลเพียงระยะสั้นๆแล้วไปพักฟื้นต่อที่สถานที่ที่รัฐจัดให้ผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยจะค่อยๆดีขึ้นจนหายสนิทนะครับแต่ในช่วงปลายสัปดาห์แรกผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการมากขึ้นได้ ผู้ป่วยที่มีอาการน้อยหรืออาการดีขึ้นแล้วอาจจะยังตรวจพบสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโควิด สิบเก้า ในน้ำมูกและน้ำลายของผู้ป่วยได้เป็นเวลานานอาจจะนานถึงห้าสิบวันแต่มี หลายการศึกษาพบว่าไม่สามารถเพาะเชื้อได้จากสารคัดหลั่งในทางเดินหายใจของผู้ป่วยที่มีอาการมาแล้วนานกว่าแปดวันนะครับทั้งที่ยังตรวจพบสารพันธุกรรมของเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ สำหรับไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีหลายสายพันธุ์นะครับบางสายพันธุ์อาจจะอยู่ได้นานขึ้นแต่ยังไม่แน่ชัดว่านานขึ้นกี่วันสารพันธุกรรมที่ตรวจพบหลังจากผู้ป่วยมีอาการนานแล้วนะครับอาจเป็นเพียงซากพันธุกรรมหรือซากของเชื้อที่มันตายแล้วที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยครับหลงเหลืออยู่ในร่างกายยังกำจัดไม่หมดนอกจากนี้การตรวจพบสารพันธุกรรมได้หรือไม่ได้ยังอยู่ที่คุณภาพของตัวอย่างที่เก็บด้วยนะครับ ดังนั้นในแนวทาง เวชปฏิบัติโควิด สิบเก้า นี้จะระบุว่าไม่ต้องทำสวอป ก่อนอนุญาตให้ผู้ป่วยออกจากสถานพยาบาลเพราะไม่มีผลเปลี่ยนแปลงการรักษาก็คือว่าเขาปล่อยตัวผมออกมาเนี่ยหลังจากกักตัวครบสิบสี่วันเนี่ยครับผมไม่ต้องไปตรวจหาเชื้ออีกนะครับเพราะตรวจไงผมก็เจอเชื้อเพราะมันมีซากเชื้ออยู่ในร่างกายนะครับ และการพบเชื้อจากการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ มิได้หมายความว่าจะสามารถแพร่เชื้อต่อได้ ทั้งนี้แพทย์ผู้รักษาจะพิจารณาจากอาการเป็นหลักนะครับ ตามเกณฑ์ข้างต้นซึ่งจากข้อมูลในปัจจุบันเชื่อว่าไม่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อนะครับผู้ป่วยที่พ้นระยะการแพร่เชื้อแล้วสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติการปฏิบัติตนในการป้องกันการติดเชื้อเหมือนประชาชนทั่วไปจนกว่าจะควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในวงกว้างได้อย่างมั่นใจนะครับก็สรุปว่าหลังจากที่ผมกักตัวในโรงพยาบาลครบสิบสี่วันแล้วเนี่ยผมสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับกับผู้อื่นโดย <coughs> ก็ต้องมีการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยเป็นแบบพวก new normal นะครับก็ยังต้องปฏิบัติตัว ให้ให้มันแบบปลอดภัยและป้องกันป้องกันตัวเองอยู่นะครับ <coughs> อันนี้ต่อไปเขาจะเขียนเกี่ยวกับว่าคำแนะนำในการปฏิบัติตนเมื่อผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลหลังแพทย์จำหน่ายให้กลับไปพักพื้นฟักพื้น <laughs> โทษทีครับพักฟื้นที่บ้าน ข้อหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องกักตัวหรือแยกตัวจากผู้อื่นเพราะหายจากโรคแล้วนะครับซึ่งต่างจากกรณีเป็นผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูงหรือเพิ่งจะได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อนะครับอันนี้ยังคนบุคคลเหล่านี้ยังแพร่เชื้อได้อยู่แต่สำหรับผมเนี่ยหายจากโรคแล้วนะครับไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีกแล้ว <coughs> อันที่สองนะครับการดูแลสุขอนามัย ให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่และน้ำเป็นประจำโดยเฉพาะหลังจากถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระหรือถูมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ <coughs> แล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์รับประทานอาหารและแก้วน้ำร่วมกับผู้อื่นดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอรับประทานอาหารที่สุกสะอาดและมีประโยชน์ครบถ้วนตามหลักโภชนาการ สุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ก็คือหากมีอาการป่วยเกิดขึ้นใหม่หรืออาการเดิมมากขึ้นเช่นไข้สูงไอมากเหนื่อยแน่นหน้าอกหอบ หายใจไม่สะดวกเบื่ออาหารให้ติดต่อสถานพยาบาลหากต้องการเดินทางมาสถานพยาบาลแนะนำให้สวมหน้ากากระหว่างเดินทางตลอดเวลานะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรสายด่วนให้ก็คือหนึ่งสี่สองสองหรือหนึ่งหกหกแปดนะครับให้โทรติดต่อเจ้าหน้าที่ได้หรือว่า <coughs> ให้เราแอดไลน์ตัวนี้ไว้เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือ เจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือครับ หลักๆแล้วก็ประมาณนี้ สำหรับผมที่ไม่มีอาการนะครับเขาก็ให้มาแค่นี้แล้วก็ไม่ได้มียาอะไรให้มาให้มาทานที่บ้านต่อเพราะว่าผมไม่มีอาการอ่ะเนาะ แล้วก็ที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะครับ เชื้อ สำหรับผมที่ติดเชื้อแบบไม่มีอาการเลยอ่ะเชื้อมันน่าจะตายไปตั้งแต่แปดวันแรกแล้วแล้วก็เพื่อความมั่นใจเขาก็เลยให้กักตัวให้ครบอีกสิบสี่วันนะครับแล้วค่อยให้กลับบ้าน ส่วนถ้าผมจะไปตรวจเชื้ออีกทีนึงยังไงมันก็เจอนะครับเพราะมีซากเชื้อที่ตายแล้วอยู่ในร่างกายซึ่งคุณหมอบอกว่าเทคโนโลยีณปัจจุบันนี้ครับยังไม่สามารถแยกได้ระหว่างซากเชื้อที่ตายแล้วกับเชื้อที่มีชีวิตอยู่นะครับก็ต้องป้องกันตัวเองต่อไปนะครับ ส่วน เรื่องที่ว่าผมจะติดมีโอกาสจะติดอีกไหมคุณหมอแจ้งว่าภายในเก้าสิบวันนะครับหลังจากที่ผมหายแล้วเนี่ยภายในเก้าสิบวันร่างกายจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อเพื่อรักษาตัวเองนะครับผมจะไม่ติดเชื้ออีกเลยเก้าสิบวันนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ยังมีโอกาสกลับมาติดได้อีก ครับก็ประมาณนี้สวัสดีครับพี่ก๊อปปี้ ฝากร้านเครื่องมือแพทย์ด้วยนะครับเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดเครื่องวัดความดันเครื่องผลิตออกซิเจน มีครบโอเคครับก็ฝากร้านพี่ก๊อปปี้ด้วยนะครับขอนแก่นอุปกรณ์การแพทย์ครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลศูนย์พอดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องโควิด <coughs> ถามผมมาได้เลยนะครับผมเคยเป็นแล้วครับ ตอนนี้หายแล้วปลอดภัยครับมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลนะครับ <coughs> ก็หลักๆข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับคุณฟ้าเก้าอี้สวยค่ะ มีขายนะครับผมเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับใครอยากได้เฟอร์นิเจอร์แบบไหนก็ส่งรูปมาแล้วเดี๋ยวผมแกะแบบตีราคาให้นะครับ <coughs> สวัสดีครับทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจจากทุกๆท่านที่ส่งเข้ามาในคอมเมนต์นะครับเยอะมากๆเลยก็ขอขอบคุณตรงนี้รวบยอดเลยทีเดียวนะครับ ต่อจากนี้ไปก็คงต้องกลับมาทำมาหากินเป็นให้เป็นปกตินะครับ ส่วนร้าน The Gentle เนี่ยที่เป็นค็อกเทลบาร์ของผมและเพื่อนๆก็ คงต้องปิดนะครับคงต้องปิดจนกว่ารัฐบาลจะมีประกาศให้เปิดอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็แก้ปัญหาด้วยการที่เราจะมาเปิดขายชาและกาแฟในตอนเช้าครับจะเป็นแบบสไตล์ค็อกเทลม็อกเทลนะครับ ก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ครับผมน่าจะเริ่มขายในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็ผู้ชงก็ชงโดยบาร์เทนเดอร์ที่ร้านนี่แหละครับ พี่ก๊อปปี้ถามว่าสภาพปอดเป็นยังไงบ้างครับสภาพปอดผมปกติดีมากเลยครับพี่แล้วก็เนี่ยมีฟิล์มเอ็กซเรย์ ให้กลับบ้านมาไว้ดูด้วยนะครับอันนี้ผมเอ็กซเรย์ปอดไปวันที่สิบสี่เดือนสี่เมื่อกี้ครับ ส่วนการวัด วัดออกซิเจนในปอดในทุกๆวันวันละสามเวลาเนี่ยผมก็จะได้อยู่ประมาณเก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเก้าเต็มร้อยครับก็จะได้อยู่ในเลขนี้ตลอดทุกวันจนจนออกมาเมื่อวานเนี่ยครับก็ยังเก้าสิบเก้าอยู่ครับ แต่ก่อนสูบบุหรี่จริงนะครับบุหรี่ที่เป็นมวนผมสูบมา นานพอสมควรแต่ว่าผมเลิกได้ประมาณสองปีแล้วตอนนี้สูบบุหรี่ไฟฟ้าตอนติดโควิดเนี่ยก็ไม่มีหอบเหนื่อยไม่ไม่มีนะครับไม่มีอาจจะมีตอนตอนนอนอาจจะเพราะว่า กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนอนเลยก็จะมีหายใจลำบากบ้างแต่ไม่น่าจะเกี่ยวกับอาการที่ติดเชื้อครับ สวัสดีทุกท่านนะครับถ้ามีคำถามถามได้เลยนะครับผมหายจากโควิดเรียบร้อยแล้วมีอะไรแชร์ได้ก็อยากจะแชร์ให้ฟังครับเผื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่เรื่องโรงพยาบาลเนี่ย ก็ถ้าถ้าใครโดนโดนส่งไปกักตัวที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับไม่น่ากลัวเลย นะครับคุณหมอและบุคลากรทุกๆคนดูแลดีมากๆครับอาหารการกินมีครบทุกมื้อนะครับ ขอบคุณครับพี่ต่ายขอบคุณครับ แล้วก็ ประมาณ สามสี่ วันแรกที่ผมอยู่โรงพยาบาลศูนย์เนี่ยผมได้นอนห้องพิเศษเนาะก็คือห้องเดี่ยว คือ เหงาครับเป็นเหมือน ฟุ้งซ่านอ่ะมันอยู่คนเดียวในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่พอย้ายออกมาที่ห้องรวมนะครับที่โรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยก็อยู่รวมกันประมาณเก้าคนอยู่ในห้องความดันลบนะครับ รู้สึกว่า จิตใจสุขภาพจิตอะไรดีขึ้นเพราะมันได้เห็นคนได้เจอคนได้คุยกับคนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่เหงาก็รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดใครได้เข้าไปเนี่ยผมว่าอยู่ห้องรวมที่ที่เขามีระบบการจัดการที่ดีนะครับก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันเหงามากครับแล้วก็มันคิดฟุ้งซ่านมันไม่รู้มันจะทำอะไรอย่างน้อยถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยก็อ่ะกินข้าวด้วยกันนั่งคุยกันได้อย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปก็คือเกี่ยวกับอาการนะครับตั้งแต่ผมติดเชื้อจนมาถึงปัจจุบันที่วันนี้นะครับแล้วผมได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานเนี่ยผมไม่มีอาการอะไรเลยเป็นปกติในทุกๆวันนะครับทุกอย่างเหมือนปกติมากเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยครับเหมือนไม่ได้ติดเชื้อนะครับ สวับอีกรอบไหมก่อนออก ไม่ได้สวับนะครับเพราะว่าอย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยก็คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดสวับยังไงก็เจออีกเพราะผมมีซากเชื้ออยู่ในร่างกายครับซากเชื้อที่มันตายแล้วนะครับตรวจยังไงก็เจอซึ่งเทคโนโลยีตอนนี้ไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างซากเชื้อที่ตายแล้วแล้วก็เชื้อที่มีชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีกแล้วนะครับแล้วก็จะไม่ติดเชื้ออีกเลยเก้าสิบวัน นับจากวันที่หายนะครับ เพราะว่าร่างกายสร้างแอนติบอดีขึ้นมานะครับก็จะไม่ติดเชื้ออีกเลยแล้วก็สามารถเข้าสังคมใช้ชีวิตได้ปกตินะครับร่วมกับผู้อื่นได้ปกติครับ อ่ะก็ย้อนกลับไปนะครับสิ่งที่เขาให้ผมมาก่อนออกจากโรงพยาบาลนะครับก็จะมี การ์ดใบนี้ให้สแกน คิว อาร์ Code เป็นไลน์นะครับเอาไว้คุยปรึกษากับเจ้าหน้าที่นะครับได้ตลอดเวลาแล้วก็มีคู่มือการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยนะครับที่ออกจากโรงพยาบาล ว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะมีข้อมูลให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรฉุกเฉินให้มีสายด่วนให้แล้วก็มีฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดให้นะครับ แล้วก็ใบรับรองแพทย์นะครับ แล้วก็ หน้ากากอนามัยที่เขาแถมออกมาแล้วก็เจลล้างมืออีกอย่างหนึ่งครับ คุณโซนี่ไม่ไม่เอานะครับคำถามนี้ไม่ขอตอบนะครับ ใช่ครับผมโชคดีมากครับผมไม่มีอาการอะไรเลย ตอนย้ายไปจิตเวชเหงาไม่เหงาครับตอนผมย้ายไปจิตเวชเนี่ยรู้สึกแบบ ไม่เหงานะครับเพื่อนเยอะก็คืออยู่รวมกันเก้าคนแต่อยู่ในห้องความดันลบก็จะมีแยกห้องอย่างห้องผมนอนสามเตียงบางห้องนอนสองเตียงก็จะเรียงกันหน้ากระดานแบบนี้นะครับแล้วก็มีคุณซองดูฮีมากักตัวอยู่ด้วยนะครับก็สร้างสีสันความสนุกสนานความเฮฮาอยู่ในห้องนั้นนะครับก็รู้สึกไม่เหงาไม่เครียด คุณซองดูฮีนี่แบบช่วยได้มาก เขาเป็น ยูทูบเบอร์นะครับผู้ติดตามก็เยอะอยู่ ก็ได้มากักตัวด้วยกันครับ มีคำถามอะไรอีกไหมครับ ถ้าตอบได้เดี๋ยวตอบให้เลยครับผมติดโควิดหายมาแล้วนะครับมีประสบการณ์มาแล้ว นะฮะ ก็สำหรับข้อมูลที่พูดไปก็น่าจะครบถ้วนนะครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ที่ต้นต้นคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็จะพยายามเว้นระยะห่างแล้วก็ดูแลตัวเอง ให้ดีกว่าเดิม ครับ ใช่ครับซองดูฮีนี่ฮามากเขาก็ กวนๆกวนๆดีครับแล้วก็ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลเราเนี่ยไม่เครียดไปด้วยนะครับก็สร้างสีสันในทุกๆวันครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลต่างๆว่าหลังจากที่รักษาตัวหายแล้วออกจากโรงพยาบาลมาแล้วต้องทำยังไงแล้วก็โรงพยาบาลเขาบอกว่าอะไรบ้างก็ สามารถกลับไปดูได้นะครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากครับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ